นี่คือสิ่งสำคัญของการลดไขมันและเชื่อไหมว่าหลายคนพลาด มันเกี่ยวข้องกับโปรตีน และเชื่อไหมว่าอุตสาหกรรมอาหารนะไม่เคยบอกสิ่งนี้กับเราเลย ก็เพราะว่าโปรตีนนะทำให้เราอิ่มนานขึ้น เขาก็เลยไม่อยากให้เรารู้เรื่องนี้ เขาอยากให้เราหิวบ่อยขึ้น หิวมากขึ้น จากการทานแป้ง ทานคาร์โบไฮเดรตเยอะๆ เพื่อที่จะได้ทานมากขึ้น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทานโปรตีนไม่ถึงในแต่ละมื้อเราจะหิวมากขึ้น หิวบ่อยขึ้น และมักจะหาอาหารที่เป็นแคลอรี่สูงๆเข้ามาในร่างกาย ซึ่งอยากให้ทุกคนมาโฟกัสกับโปรตีนครับ โปรตีนนั้นสิ่งสำคัญมาก แล้วร่างกายเราไม่สามารถสร้างเองได้ ต้องอาศัยจากการทานเข้าไปเท่านั้น การที่เราทานโปรตีนในปริมาณที่เหมาะสม จะทำให้เรากล้ามเนื้อแข็งแรง ยิ่งกล้ามเนื้อคุณเพิ่มขึ้น แข็งแรงมากขึ้น นั่นแหละ จะทำให้ระดับน้ำตาลของคุณไม่สูง และทำให้คุณเผาผลาญไขมันได้เพิ่มขึ้นนั่นเอง ให้ลองนึกถึงภาพที่กล้ามเนื้อเราอ่ะเหมือนฟองน้ำที่ซับน้ำได้มากขึ้น ยิ่งมีฟองน้ำที่ใหญ่ คุณก็สามารถดูดซับพลังงานได้เยอะ